โหนี่ห้องอะไรคะหมอ
ห้องกินข้าวครับ
โอ้โห
และอาหารที่เสิร์ฟต้องเป็นอาหารที่อร่อยที่สุดในโลก ตอนนี้ก็ละเอียดยิบแล้วนะครับ กลิ่นควันหอมฉุยมาเลย
เขามี Salt Bae นี่ Sugar Bae นะคะ อุ้ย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 
น้ำพริกอ่องเบอริโต้เย้เย้
โยโย่สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ครัวอัพเวล by กุ๊กนะคะ ที่เราจะพาทุกคนนะคะมา up skill การทำอาหารแล้วก็ up ทุกจานให้อร่อยขึ้นนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะเราจะมาบุกครัวคนดัง เป็นคนดังท่านหนึ่งที่ดังมากๆในโลกออนไลน์นะคะ ทุกคนก็บ้านของเขาก็ต้องบอกเลยว่าเป็นบ้านขนาดกระทัดรัดนะคะ แบบว่าอยู่กันสบายๆอบอุ่นอะไรแบบนี้นะคะคิดว่าหลายๆคนน่าจะพอเดาออกนะคะ ว่าเขาคือใครเพราะว่าเจอหน้าเขาเราก็ต้องโยโย่นะครับก็เดี๋ยวเราไปเจอเจ้าของบ้านกันเลยดีกว่าค่ะไป
ด้วยกันอีกครั้งเข้าครัวกับกุ๊ก Cooking ด้วยกัน ให้เราได้ลับฝีมือทุกวัน ชวน level up ขึ้นไปด้วยกัน เข้าครัวอัพเวลเลย กุ๊กกุ๊กกุ๊ก กุ๊ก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 
โอ้โห บ้านใหญ่มากและเจ้าของบ้านของเราที่จะมาเป็นแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะ ก็คือคุณหมอสุนิลค่ะ
เย้
โอ้โห energy มาเต็ม คุณหมอบ้านเล็กไปเปล่า
ไม่เล็ก
บ้านเล็กมากเลยเนี่ยโหอึดอัดมากเลยเนี่ย
เหรอ
ล้อเล่นค่ะ
เธอรู้สึกอย่างนั้นหรือเปล่า
มันใหญ่มากเลยค่ะ
โอ้ยก็อลังการนะคุณหมอสุนิลทำอะไรก็ต้องอลังการ
เอ อทีมงานแอบกระซิบมาบอกว่างบการสร้างบ้านหลังนี้เนี่ยมากถึงพันล้านจริงไหม
คือถ้าสร้างวันนี้เนี่ยพันล้านแน่นอน
อ่า
แต่สมัยที่ผมสร้างอ่ะไม่กี่ร้อยล้านครับ
ไม่กี่ร้อยล้านคุณหมอพูดเหมือนมันถูกมากเลยอ่ะ
ไม่ถูกหรอกก็หยาดเหงื่อแรงกายทั้งนั้นหมดเลย
อ่าแอบพาเดินชมเป็นน้ำจิ้มสักนิดหนึ่งได้ไหมคะ
ไปเลย
ไปค่ะโอ้นี่ห้องอะไรคะหมอ
ห้องกินข้าวครับ
โอ้โห บ้านนี้อยู่กี่คน
ณตอนนี้สองคนครับคนช่วยยี่สิบสี่คน
แล้วตอนนี้กี่ที่นั่งคะ
โต๊ะนี้ยี่สิบแปดที่นั่งครับ
ว้าวทำไมเราถึงต้องมีโต๊ะที่ยาวและที่นั่งเยอะขนาดนี้คะคุณหมอ
คือตอนผมเด็กๆเนี่ยผมอยู่โรงเรียนหอพักแล้วเขาจะมีโต๊ะอาหารที่มันยาวๆแล้วผมกินข้าวไม่ได้ผมก็ต้องถูกบังคับแล้วก็โดนตีผมก็มีความคิดกับเพื่อนผมคนหนึ่งว่าสักวันหนึ่งเวลามีเรามีบ้านเรามีตังค์เนี่ยเราจะทำโต๊ะอาหารที่มันยาวที่สุดเท่าที่เราทำได้และอาหารที่เสิร์ฟต้องเป็นอาหารที่อร่อยที่สุดในโลก
อ่า อ่า ปกติแล้วเห็นหลายๆรายการเนี่ยเขาก็จะมาเที่ยวบ้านหมอสุนิลกันเยอะแต่ว่ายังไม่เคยเห็นใครแบบมาทำอาหารที่ครัวของหมอสุนิลเลย
ครับ
ก็เลยอยากจะให้คุณหมอช่วยพาไปดูห้องครัวได้ไหมคะวันนี้อยากทำอาหารด้วยไป
ได้เลยไปดูเลยนะครับพวกเราโย่
ไปครับ โย่ไปครับอ่าโห
สีสดใส
สีสันสดใสดูน่ารักมากๆเลยค่ะ ปกติคุณหมอทำอาหารเองบ้างไหมคะ
ไม่ถาม
ไม่ทำเลย
ผมมีเชฟสี่คนอาหารอินเดียอาหารไทยอาหารจีนอาหารญี่ปุ่น
โอ้ เอ้ยคุณหมอเป็นคนเชียงรายใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับเป็นคนบ้านนอกคนเจียงไฮ้
เจียงไฮ้นี่เจียงใหม่
อ๋อนี่เจียงใหม่โอ้โอ้โห
แม่นแล้วแต่ว่าอู้กำเมืองแบบอู้กำเมืองผัดแรดไทยไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยแท้เท่าไหร่
เอาประเทศไทย เอามาเป็นยัง ฟังเข้าใจก็พอแล้ว
แล้วอาหารที่คุณหมอชอบทานมีอะไรบ้างคะโดยปกติแล้ว
ผมชอบน้ำพริกหนุ่มน้ำพริกอ่องแคบหมูคืออันนี้มาวางเตอร์หมด
อืม กินได้หมดเนื่องจากว่าคุณหมอเนี่ยชื่นชอบน้ำพริกมากจนกระทั่งมีเพลงที่ชื่อว่าน้ำพริกมีท่าเต้นไหมคะ
น้ำพริก เพียงแค่คิดถึงก็เผ็ดเหมือนพริก
เนื่องจากคุณหมอชอบน้ำพริกมากนะคะเราก็เลยขอทำเป็นเมนูน้ำพริกอ่อง
ได้เลย
แต่ว่าจะทำแค่น้ำพริกอ่องอย่างเดียวมันไม่อลังการค่ะคุณหมอ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าอยู่กับคุณหมอสุนิลเราต้องอลังการทำเป็นแบบผสมเม็กซิกันสไตล์ที่มีชื่อว่า
น้ำพริกอ่องเบอริโต้เย้เย้
โยโย่สไตล์หมอสุนิลนั่นเองค่ะขั้นตอนแรกนะคะก็คือขั้นตอนของการทำน้ำพริกอ่องค่ะวัตถุดิบของเราจะมีพริกแห้งนะคะแช่น้ำเพราะว่าจะทำให้เขามีความอ่อนแล้วก็ตำได้ง่ายขึ้นนั่นเองหอมแดงมีกระเทียมไทยนะคะรากผักชีเกลือแล้วก็กะปินั่นเองครับผมขั้นตอนง่ายมากก็คือจะใส่ทุกอย่างลงไปตามยกเว้นกะปินะคะตำทุกอย่างให้แหลกก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะค่อยใส่กะปิทีหลังนะคะทุกคน
โอ้โห ได้เลยครับ
ครั้งนี้ถือว่าเป็นการเข้าครัวครั้งแรกในรอบกี่ปีคะ
ปกติจะเข้าครัวก็คือตอนลูกๆมาจากสวิตเซอร์แลนด์เด็กๆก็จะมีสารพัดเมนูผมกับภรรยาก็ต้องมานั่งชิมอาหารที่ลูกๆทำ
อ๋อไม่ได้เข้าครัวมาทำอาหารแต่เข้าครัวมาเพื่อชิมอาหารที่ลูกทำให้กิน
ใช่ตอนนี้ก็ละเอียดยิบแล้วนะครับ
ละเอียดยิบจริงค่ะต่อไปค่ะใส่กะปิลงไปแล้วเราก็คลุกเคล้าเขาให้เข้ากันนะคะตอนนี้นะคะสารตั้งต้นของเราก็ตำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ผสมคลุกเคล้ากันไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเอาเขาเนี่ยไปพักใส่ถ้วยทิ้งไว้ก่อนได้พริกแกงแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปก็คือเดี๋ยวเราจะมาผัดเขากันนะคะซึ่งวัตถุดิบนะคะจะมีมะเขือเทศนะคะอกไก่บดนะคะแล้วก็มีน้ำตาลแล้วก็น้ำปลานั่นเองนะคะอย่างแรกเลยค่ะเทน้ำมันนิดนึงนะคะซึ่งวันนี้เราจะใช้เป็นน้ำมันดอกทานตะวันกุ๊กนั่นเองนะคะเราจะเริ่มด้วยการผัดพริกแกงก่อนเลยนะคะเราจะผัดให้เขามีกลิ่นหอมก่อนเนาะแล้วเราค่อยใส่ส่วนผสมอื่นๆตามไปนะคะและสำหรับวัตถุดิบนะคะที่เรานำมาทำกันในวันนี้นะคะก็จะเป็นพอชั่นสำหรับสองคนนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าบ้านใครมีคนมากกว่านี้ก็สามารถเพิ่มวัตถุดิบกันได้เลยนะครับผมวันนี้เมนูน้ำพริกอ่องของเราค่ะจะมีความค่อนข้างคลีนขอใช้คำว่าค่อนข้างละกันเพราะว่าเราใช้อกไก่คุณหมอกำลังดูแลสุขภาพอยู่ช่วงนี้ใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ไดเอทอยู่
อ่าแต่ที่ใช้คำว่าค่อนข้างเพราะอะไรส้มมารีอยากกินชีสค่ะก็เลย request ว่าขอให้มันมีชีสด้วยละกันนะคะ
อ่า
ตามด้วยมะเขือเทศนะคะ จะผัดเขาจนแบบน้องเขาเละนะคะ
กลิ่นควันหอมฉุยมาเลย
ปกติคุณหมอกินอาหารเหนือบ่อยไหมคะ
บ่อยครับก็อาทิตย์หนึ่งต้องมีสามครั้ง
โอ้
คือเวลาจะทานเนี่ยบางทีก็เพื่อนๆจะส่งมาให้จากทางภาคเหนือ
ไปค่ะใส่ไก่ไปเลยทำไมคุณหมอถึงเลือกเป็นหมอฟันคะ
คือหมอทั่วไปหรือหมอสันหรือหมออะไรอย่างเงี้ยเขาก็ต้องเข้าเวรกลางคืนคราวนี้ผมก็ชอบปาร์ตี้ก็หมอฟันทุ่มหนึ่งก็จบ
คลินิกคลินิกปิดแล้ว
ปิดแล้วก็ไปซวยได้เลย
อ่าตอนนี้นะคะเราก็ผัดเขาจนได้ที่แล้วนะคะเรามาปรุงรสกันดีกว่าค่ะฝากคุณหมอเทน้ำตาลแล้วก็น้ำปลาได้เลยค่ะ อ่านี่ก็คือเคล็ดลับนะคะการราดน้ำปลานะคะลงไปขอบขอบกระทะเนี่ยก็จะทำให้แบบความร้อนโดนน้ำปลาจะทำให้กลิ่นเนี่ยหอมมากยิ่งขึ้นนะคะ โอ้ เขามี Salt Bae นี่ Sugar Bae นะคะ นี่ อ ร่อยแน่นอน เคยได้ยินมาว่าคุณหมอเคยแบบน้ำหนักหนึ่งร้อยกิโล
ร้อยสิบแปด
ร้อยสิบแปดแล้วทำไมถึงลดน้ำหนักคะ
ก็อยากจะหล่อถ้าเราอยากลดน้ำหนักเพื่อสุขภาพเราไม่มีทางลดได้หรอกเพราะมันจะท้อก่อนแต่ถ้าเราอยากจะลดเพื่อความหล่อความสวยเนี่ย
อืม มันจะมีกำลังใจมากกว่า
มันจะมีกำลังใจมากกว่าการลดน้ำหนักเนี่ยนะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่อาหาร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ออกกำลังกายคนมักจะคิดว่าไปออกกำลังกายวิ่ง
หนักๆ อืม
ไม่ใช่เลยออกกำลังกายทำให้เรากล้ามเนื้อเราดีขึ้นเราสดชื่นขึ้น fresh ขึ้นแต่มันก็ช่วยลดได้แค่ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือคุณต้องกินน้อยๆฮะแต่ละมื้อ
ตอนนี้เราได้น้ำพริกอ่องของเราแล้วค่ะทุกคน
โย
ดูดีมากเย้
่
เดี๋ยวเอาเขาไปพักก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทำเป็นซอสชีสที่เรา request ไป ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาทำเป็นชีสซอสกัน และวัตถุดิบที่เราจะใช้กันนะคะ ก็จะมีชีสนะคะ นม มีแป้งอเนกประสงค์นะคะ และที่เราขาดไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือน้ำมันดอกทานตะวันกุ๊กขวดนี้นี่เอง เพราะว่าสกัดมาจากเมล็ดดอกทานตะวันนะคะ ที่มีคุณภาพดีนะคะ มีมาตรฐานสะอาดปลอดภัยนะคะ แล้วก็แถมยังมีวิตามินอ ีนะคะ สูงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยังมีโอเมก้า หก และ เก้า นะคะ แล้วก็สามารถทำได้สารพัดเมนูเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผัดหรือว่าทอด มีติดบ้านไว้ดีแน่นอน แล้วก็ต่อไปจะเป็นแป้งค่ะ แล้วเราก็จะผัดตัวแป้งกับน้ำมันก่อนค่ะ เติมนมเลยนะคะ ครึ่งหนึ่งก่อน อ่าให้คุณหมอคนเลยค่ะ คนให้เข้ากัน รูปลักษณ์ดูเท่มากแล้วเราก็เติมลงไปเลย
ใช่
เดี๋ยวเราจะคนให้เขาเข้ากันก่อนนะคะ แล้วเราค่อยใส่ชีสลงไปนะคะ หลังจากที่เขาเริ่มปุดๆแล้วนะคะ เราก็จะลดไฟลงแล้วก็เทชีสลงไปค่ะ
โอ้โห
จัดว่า จัดว่าจัดเต็มจัดหนักหอมมากเลย ไหล
อืมได้แล้ว
หลังจากที่เราได้ตัวชีสซอสเสร็จแล้วนะคะ เราจะเอาเขาไปใส่ถ้วยที่เอาวางไว้บนหม้อที่มีน้ำร้อนอยู่ข้างล่างนะคะ เพื่อที่ว่าตัวชีสซอสของเราเนี่ยเขาจะได้ไม่เย็นนะคะ ก่อนที่เราจะไปที่ขั้นตอนต่อไปและประกอบร่าง ขออนุญาตเล่นเกมกับคุณหมอหน่อยได้ไหมคะ
เอามาเลย
เป็นการทดสอบความมือนิ่ง งั้นเราปล่อยยิงฉุบกันใครชนะได้เริ่มก่อน เป่ายิงฉุบ คุณหมอได้เริ่มก่อนค่ะ อุ้ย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 ลุ้น อุ้ย
เร็วเข้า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 
ไป อย่างนี้แปลว่าเป็นไข่ที่ดีนะคะ เพราะน้องจมนะคะ อุ้ย มะเขือเทศอีกสักหนึ่งลูกแล้วกันนะคะ
เอ้ย
น่ากลัวมากเลยว่ะ อุ้ยใส่สองฟองเลยอ่ะ อุ้ยมันปริ่มมากแล้วนะจริงๆแล้วอะ
ร้อนแล้วเย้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 
ไม่ชอบแบบนี้
โอ้ยหมอสุนิลชนะครั้งแรกในชีวิต
ครั้งแรกในชีวิต
ไม่เคยชนะเลยชีวิตนี้
และผู้ชนะคือหมอสุนิลค่ะ เย้ ขั้นตอนต่อไปคือการประกอบร่างแล้วค่ะคุณหมอ
เอาละ
เร็วมากสำหรับวัตถุดิบในการทำบริโต้ของเรานะคะ ก็จะมีน้ำพริกอ่องที่เราทำมาแล้วนะคะ มีผักสลัดนะคะมะเขือเทศ หอมแดงนะคะพริกเจลาปิโน่นะคะ เราจะมีผักชีนะคะ ต้นหอมมายองเนสนะคะ แล้วก็มีทาบาสโกรวมถึงพริกไทยดำแล้วก็แป้งตอร์ติยาของเรา อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือเราจะเอาแผ่นแป้งนะคะจี่บนกระทะก่อนนะคะ เพื่อให้เขาอ่อนตัวลงนะคะ ในระหว่างที่เรารอแป้งของส้มเดี๋ยวให้คุณหมอเริ่มห่อก่อนเลยแล้วกันค่ะ จริงๆแล้วการห่อหรือว่าแบบวัตถุดิบอื่นๆนะก็คือตามใจชอบได้เลยเนาะ
เมนูจานไหนที่เธอถูกใจ
น้องทำเก่งมากเลยอ่ะแล้วแลกกันนะ
เฮ้ย แลกกันแลกกัน
<laughs> แลกกัน
ลองมาทำไม่ยากเลยให้เธอได้
เราจะจี่น้องทุกๆด้านนะคะ เพื่อที่แป้งจะได้กรอบทุกด้านนั่นเองนะคะ
เราก็รอกันอีกสักแป๊บนึง
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวได้กินแล้ว
ถูกต้อง
ตื่นเต้นตื่นเต้นวันนี้หมอสุนิลมีความสุขมากที่สุดในชีวิตเลย
โห ขนาดนั้นเลย
มีความสุขมากๆเลยได้กินน้ำพริกอ่องเบอริโต้เป็นการประสานงานระหว่างเม็กซิกันกับอาหารเหนือเย้
เย้ ขั้นตอนต่อไปก็คือการจัดจานนั่นเอง
หมอสุนิลอยากกินแล้ว
เอาละครับผม นี่ปกติหมอสุนิลชอบกินชีสไหมคะ
โอ้โหใครอ่ะไม่ชอบกินชีสในโลกนี้
ใช่ไหม และนี่ก็คือชีสที่เราทำการแบ่งมารีไว้นะคะ ลักษณะก็คือแบบว่าดูดีมากเวอร์นี่เดี๋ยวเราจะตักเขาไปราด
เมนูจานไหนที่เธอถูก
ต่อไปนะคะก็จะเป็นน้องพริกไทยนะฮะ
ถ้าเธอมี
นี่คือต้นหอมนะคะ เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ สวยงามมาก และเมนูนี้นะคะก็มีชื่อว่าน้ำพริกอ่องเบอริโตโยโย่สไตล์หมอสุนิล
โย่ โย่
เวลาที่เรารอคอยมาถึงแล้ว นั่นก็คือการที่เราจะได้ชิมนั่นเองนะครับผม นี่ไง แหวกไออันที่หนึ่งว้า อืม
เผ็ดเผ็ดเผ็ดนิดนึง
มีความเผ็ด อืม
มีกลิ่นหอมของชีส
ใช่
ที่มันนุ่มนวลเหมือนกับไปนั่งอยู่ที่ฝรั่งเศส
มีความกรอบของแป้งตอร์ติญ่ามันมีเหมือนแบบความหอมควันนิดนึงอ่ะเพราะเราเอาไปจี่
มันได้รสชาติเพิ่มอีกนิดนึงจากทาบาสโก
อืมใช่
อันนี้เนี่ยผมว่าถ้าเรากินเนี่ยนะไม่ต้องมีซอสละแค่นี้ perfect เลย
อร่อยมากเลยค่ะแล้วก็เนื่องจากเราเป็นคนเหนือนะคะเราจึงต้องมีแคบหมูกินกับน้ำพริกอ่องนะคะ
คือหมอสุนิลก็เป็นคนเมืองเนาะเพราะฉะนั้นเรื่องน้ำพริกนี้เป็นของกู้กาย
เนาะ อืม ลำก่อน
ลำแต่แต่
เออลำแต่แต่เลย
ม่วนแต่แต่วันนี้
อร่อยมากๆเลยนะคะแล้วก็ทำได้ไม่ยากเลยนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนอย่าลืมนะคะถ้าเกิดว่าใครนะที่คิดอยากจะทำอาหารนะคะอย่าลืมน้ำมันดอกทานตะวันกุ๊กขวดนี้นะคะสามารถหาซื้อได้ง่ายมากๆนะคะทั้งซุปเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ร้านค้าชั้นนำนะคะแล้วก็น้ำมันดอกทานตะวันกุ๊กขวดนี้นะคะนอกจากจะทำให้อาหารของเราเนี่ยอร่อยขึ้นแล้วนะคะยังเต็มไปด้วยวิตามิน อี สูงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะดีต่อทุกคนในครอบครัวแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นมีติดบ้านไว้ดีแน่นอนค่ะ ลำแต่แต่เลยวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอสุนินจัดหนักเลยเจ้า
ลำแต่ ขอบคุณครับ
มีอะไรอยากจะฝากไหมคะ มีผลงานอะไรไหมช่วงนี้
ก็ ฝากทุกคนนะครับ ก็ติดตาม TikTok คุณหมอสุนินช่อง Super Dog Yo นะครับ แล้วก็ถ้าเป็น YouTube คุณหมอสุนินมี สอง ช่องนะครับ
ค่ะ
Super Dog Yo เหมือนกันนะครับ อันนั้นจะเป็นคลิปที่ผมเดินทางต่างประเทศเอามาให้ดูนะครับ
อืม
แล้วก็ถ้าอยากจะฟังเพลงเพราะๆของคุณหมอสุนินอย่างเช่นเพลงน้ำพริกนะครับ ก็ติดตามที่ช่อง Super Dog Record ครับ
แล้วก็ทุกคนนะคะก็อย่าลืมไปกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะสำหรับ Facebook ไอ จี แล้วก็ YouTube นะคะของ COOK Healthy Family นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในครัวอัพเวล by กุ๊กเทปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยอมขนาด
ส้ม
ค่ะ
เธอลืมอะไรอย่างหนึ่ง
หนูลืมแล้วเหรอ
เธอลืมล้างจาน
โอ๊ยลืมลืมไปบ้างก็ได้
ไปเลยหลังบ้าน
เซ็งเซ็งขนาดเลยดิ
สมน้ำหน้าสมน้ำหน้า
กุ๊ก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 